โอ้ยอาจเขามีแสงยังเขาเออมันก็เลยสิหู โทรศัพท์จะมีแสงอยู่
ถ้ากินต้องกินน้ำกันถ้ากินผู้เดียวบ่มั่นใจ
ละมุนบอซอ ละลายในปาก
หอมอันนี้เดี๋ยวอาจเอาไปกินโรงแรมดีกว่า หรือไปกินในรถเฮา
เอาไม่เอกอันนึงง่ายนะ
เอาไฮซอน้ำอันนึง
อืม
อือ อาจเอาไปกิน ขออนุญาตด้วย
อร่อยแล้วกัน เอาไปจะ
เอาจะ
กินเลยพี่ชอบสาวอวบ
เนี่ยแจ็คจะไปย่ำไหน
หามเอี่ยม
กันกินสองคนก็ไม่ได้
มือนั่นกินหอยแข้งกันบ่กล้าบอกไปไหม มาดีมาเหม็นไหมเหม็นไหมหอยแครง กับลูกไก่ห้อง
ละมุนบ่อาย
อร่อยอ่ะ
ให้ขอไว้เมื่อซะ
อายมันสีออกฮ้อน
เบิร์ดเบิร์ดค่าเหนียวค่ะแต่ว่า
ขายกับข้าวค่ะ มีทุกอย่าง
คือรถขายกับของว่าจะมาอ่าน
อันนี้อันลอดช่องวัดเกตเดี๋ยวอาจจะ
ม่วง
พวกพี่กินอยู่ใช่ไหมคะหนูจะเอา
หลายหลาย
ใส่น้ำนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะกับข้าวเยอะมากเลยค่ะ
เราเจอกันบ่อยค่ะเดือนนี้
อันนี้กะเพราปลาหมึก
พี่ต้องไปไอ้นี่เลยนะ2 3 4 5
เฮ้ย
ละมุนมากเลยค่ะ
พรุ่งนี้อย่าลืมแบลซองผ้าป่านะครับทุกคน พรุ่งนี้อย่าลืมแบลซองผ้าป่านะครับ เอาไปแล้วเอาไปรวบรวมต้มไข่ต้มนัง
ต้องมีทุกวันเลยค่ะไปทุกวันก็ได้นะคะ
เอามา เล่นไปบอง
แม่แจ็คคือคู่สิไปสอนเต้นอาราบิกให้ยังก็แม่แจ็คคือสิไปเรียนออกกำลังกายให้สุดน่ะ จะไปเรียนออกกำลังกายใส่สุดเจ้า
เดี๋ยวไปเอามา ก็ได้แม่ก็ได้ไป
<laughs>